มาแล้วครับขบวน ห้าสามห้า นะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ QSY ทำมานะครับ QSY ห้าสองสี่หก นะครับ กำลังจะผ่าน บ้านแฮดนี่ตีห้าสามสิบหกนาทีนะครับ ตามจริงนี่ขบวน ห้าสามห้า นี่ ไม่มีในแผนที่จะได้ QSY นะครับ แต่ว่าวันนี้ได้มานะครับวันนี้ อ่าผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับ ขบวน ห้าสามห้า